เป็นอะไร
กลิ่นแรงจริงๆนะพระองค์
เฮ้ย หาว่าไป
เบิกมือกุศลเริ่มสะดัดเอง
เอาเถอะ
เอาอะไรเอาเลยเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่แบบนั้น โอ้โหมึงนี่เนาะ
โอ้
ส่งให้ไม่ได้เชียว
ไม่ได้หรอกรุ่นนี้
ขอเดชะเสด็จแม่พระเจ้าค่ะการที่เสด็จแม่สั่งให้
มันไหลตามน้ำไหลตามน้ำฝนตก
เดี๋ยววันนี้ฝนมันตก ติดโคราชไปหน่อยหนึ่ง
นี่ไง โอ้อย่าว่าโคราชเลยวันก่อนนี้
ทำไม
ต้นพระเอกเรา
ใครเหรอ
พระองค์เขาร้องไงโอ้ยอย่างสนอมโอ้ยจะกินเขา แต่ต้นสุพลือนะ
สั่งให้เหล่าบรรดาทหารขึ้นเฝ้ามีเรื่องราวอะไรกันพระเจ้าค่ะ
เรื่องพระองค์ มีเรื่องอะไรพระองค์อย่างหญิงอ่ะ ได้
เดี๋ยว
ฉันหัวเราะจริง
มึงอย่าทำให้เสด็จแม่กู
ตั้งแต่
หัวเราะสิ
เสด็จอากงอาเตีย
นี่
มรนุยสุโขยไปเสด็จแม่หัวเราะเริ่มดูกันเช้าว่างทาง
ใครว่า
กันโอย
แม่สายไหน
ฮะ
แม่สายไหน
สายอาเบศ พระยาค่ะพระองค์
มีอะไรพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็อยากจะเห็นว่า ทหารทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขกันหรือเปล่า แล้วก็ราชโอรสของเสด็จแม่จะคิดอะไรประการใดกันบ้างไหมแต่ละคนแม่ก็จะดูว่าทุกคนมีความสุขกันไหม